โปรแกรมการถ่ายทอดสดศึกลาลีกาสเปนนัดที่ ยี่สิบสาม ของฤดูกาลประจำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ คู่แรกแฟนบาซ่าตัวจริงห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเมื่อจ่าฝูงบาร์เซโลนาจะเตะหกโมงเย็นเวลาไทยครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปีปะทะเกตาเฟ่ และคู่ต่อมาเวลา ห้าทุ่มเรอัลซาราโกซาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัด หลังจากนั้นเวลาตีหนึ่งของคืนวันอาทิตย์แอตเลติกบิลเบาจะเปิดซานมาเมสปะทะเจ้านกแก้วเอสปันยอล และปิดท้ายเวลาตีสามของคืนวันอาทิตย์ด้วยดาร์บี้แมตช์กรุงมาดริด ราโยเบเยกาโนจะเปิดบ้านทำศึกหนักกับรองจ่าฝูงทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริด อาร์ เอส Sport La Liga ถ่ายทอดสดให้ชมกันครบทุกคู่ข้อบอลคุณภาพ ต้องไม่พลาด